พรุ่งนี้มาได้ไหมนะพรุ่งนี้บัตร30 บาท
ครับผม
พรุ่งนี้มาเลยบ่ายโมงมาจองเลย
จาก 5,000 ใบเราจะทำกี่ใบ
เอ๊ะจองก่อนได้ไหม
ได้เลย
จองสัก10 ใบก่อนได้ไหม
แต่วันสุดท้ายไม่ได้นะ
ไม่ผมจองซื้อเฉยๆแต่ไม่เอารางวัล
ได้
แล้วทำบุญล่ะ
ได้
10 ใบมีไหม
ตอนไหนตอนนี้เหรอพี่
ตอนนี้เอามา10 ใบคืออยากทำบุญ
ชิบหายมันหมดแล้ว
โอ้โถน่าเสียดายว้าว น่าเสียดาย
ถ้าบัตรไม่หมดมันก็ไม่พูดใช่ไหม
เอ๊ะคนที่ตอบเมื่อกี้150,000ไปไหนแล้ว
ไป นี่ไงอยู่ตรงนี้
ไปแล้ว
เอาไปแล้วรางวัลให้
รางวัลเขามีอะไรบ้างนะพี่เปียกที่แจกไปแล้ว
โอ้โหเพียบเลยเมื่อวานก่อนนี่ฟีโน่ทีวี43 นิ้ว
โอ้
จักรยานอีกหลายคันแล้วก็ตู้เย็น5 คิว
นี่บัตรหมดซะแล้ว
บัตรหมดแล้ว
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมีโมโหโมโห
เลิกขายแล้วเลิกขายแล้ว เลิกขายแล้ว
ทอฟฟี่สักเพลงสักเพลง
สักเพลง
มัน
พี่น้องแล้วผมแหละ
ทอฟฟี่ทอฟฟี่
เป็นคอมเป็นคอมบอก
โมโหโมโห
โอ้ โมโหนี่เพลงใครอ่ะ
โมโหนี่เพลงเปียกคำพุ่น
อ๋อแล้วขอบคุณชุดแรก
ตัวจริงเสียงจริงเลย
ถ้าออกมาแวะของแท้
เอ้วันนี้คนเยอะนะ
มาทำไมไอ้บ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา มีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวง ทิ้งคนข้างล่างนั่งน้ำตาร่วง มันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาไทยไปเมื่อเดือนเก้า ช่างสุดสกาวกลับมา ทำไม
ไปยุ่งเลยกับทางนู้นแล้ว
จะโดน
ทางนี้
ไปร้องมาไหมเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอับอาย
ว่าไง
เป็นคุณนาย
ไปแล้วน้องแก้วฉัน
พวกกัน
จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารและเสียดีก็ได้โอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี
ไปหาคำหน้าดีกว่าคนซื้อ
คนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง สำหรับตอนนี้
ไป ต่างกันไป ไม่คำว่าใคร ถูกมาบังตามเท่านั้น ต้นน้ำต้นด้วยน้ำใจ ตัวแผ่นดินลูกหลาน ให้มันเย็นลงยืนยาวนานบอกลูกหลานให้ฮักกันด้วยเด้อ ฮักกันเด้อเด้อฮักกันเด้อ ฮักกันเด้อเด้อฮักกันเด้อ ฮักกันไว้เด้อ ฮักกันไว้เด้อ ฮักกันไว้เด้อ